สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับนะฮะยุทธก็เอาเคสเคสนี้นะครับก็มาแจ้งกันเหมือนเดิมนะครับคือคนไทยเราเนี่ยโดนแทบทุกวันเรื่องจริงเลยครับโดนแทบทุกวันนะฮะในเรื่องของการที่เราไปสมัครสินเชื่อนะครับที่มีโฆษณาเนี่ยในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับอย่างแพลตฟอร์มที่ให้ดูนี้นะครับก็คือแพลตฟอร์มของเอ่อแอปฟ้านะครับที่เห็นกันบ่อยๆเลยนะครับเป็นรูปแบบของตารางสินเชื่อให้กู้ระยะเวลาเท่าไหร่กี่เดือนนะฮะหกเดือนสิบสองเดือนยี่สิบสี่เดือนอะไรประมาณเนี้ยมันจะเป็นรูปแบบของตารางให้เราเลือกนะครับเลือกกู้ในยอดของสินเชื่อนั้นๆนะครับเนี่ยเหตุการณ์แบบเนี้ยนะฮะพี่ท่านนี้ก็เจอมานะครับ กู้ในนี้แหละนะฮะในแอปฟ้านะครับแต่ไม่ได้รับเงินคือเขาเนี่ยให้เราโอนเงินไปทำประกันก่อนสองร้อยเก้าสิบเก้าเอาแล้วไงเห็นไหมให้โอนก่อนค่าทำประกันอะไรก็ไม่รู้นะฮะประมาณสามร้อยนะครับประมาณสามร้อยจบเลยแต่พอเราโอนไปแล้วเนี่ยบอกว่าต้องเสียค่าทำเอกสารอีกและค่าโอนอีก หนึ่งพันห้าสิบ บาท เห็นไหมเริ่มแล้วใช่ไหมนะฮะมิจฉาชีพจะค่อยๆหลอกให้คุณโอนไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดโอนไปเรื่อยๆจนมีการให้คุณกรอกข้อมูลเอกสารส่งไปให้นะครับแล้วทีเนี้ยเข้าอีหลอบเดิมเลยมุกเก่าๆเอกสารกรอกผิดนู่นนี่นั่นนะฮะเลขที่บัญชีผิดหนึ่งตัวเลขที่บัตรประชาชนสลับกันเล็กๆน้อยๆคุณต้องโอนเงินไปทำการแก้ไขถึงจะปลดล็อกรหัสการถอนเงินได้ นะเจอแบบนี้ทุกทีนะครับมันจะหลอกให้คุณโอนไปเรื่อยๆจนถึงหลักหมื่น คุณเชื่อผมเนี่ยแค่เริ่มต้นก็สองเก้าเก้าแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะครับบทเรียนที่เสียไปประมาณเนี่ยสองเก้าเก้านะครับนะถือว่ายังน้อยนะแต่ เสียเงินประมาณเนี้ย เยอะนะครับหลายคนอ่าแล้วรวมกันร้อยคนก็โอ้โหไม่ล่อไปเท่าไหร่แล้ววะ สองหมื่นเก้าเหรอใช่ไหมคือโดนหลายคนมากๆฮะในเรื่องของการโอนเงินก่อนนะฮะในการสมัครสินเชื่อพวกนี้ เจอกันเยอะและถามหน่อยว่า เจ้าหน้าที่ จะทำยังไง จะตามบัญชีม้าให้ไหมเพราะว่าคนไทยเนี่ยเขาโดนเนี่ยเคสแบบนี้เห็นไหมอย่างที่ยุทธบอกอะ่ะโดนโอนไปเนี่ยเล็กๆน้อยๆเนี่ยหลักพันสองพันสามพันห้าพันหนึ่งหมื่น ถามว่าตามตามให้ไหมตามจับบัญชีม้าให้ไหมเหมือนเหมือนเหมือนคดีใหญ่ๆไหม นะที่ที่เขาโดนเป็นล้านนะฮะมีมีชื่อเสียงเป็นดาราอย่างเงี้ย ตามให้แบบนั้นไหม ถามหน่อยเขาอะไปแจ้งความกันหมดนะแทบนะแทบจะหมดอะ แจ้งความอะ ถามหน่อยว่าตามบัญชีม้าให้ไหมเคสแบบเนี้ย คุณดูดิความเสียหายของประเทศไทยอะ เจอแบบเนี้ยคูณเอาเลยคุณคูณเลย ว่าโดนรวมๆแล้วเนี่ยคนไทยเนี่ยโดนเนี่ยโอนเงินไปก่อนเนี่ยให้มิจฉาชีพแบบเนี้ย คูณไปเลยว่าเท่าไหร่ เยอะมาก ถามว่าทำอะไรได้บ้าง นะ ไม่ได้เงินคืนก็ขอให้จับพวกมันก็ได้เนี่ยบัญชีม้าเนี่ยหลักฐานชื่ออะไรต่างๆเนี่ยตามจับเลยนะครับอย่างน้อยๆเนี่ย ถ้ามันไม่รู้เรื่องนะถ้ามันไม่รู้เรื่องถ้าเป็นไม่รู้ไม่ชี้อ๋อเออแค่ไปเปิดบัญชีให้เขาจับ ต้องจับอยู่แล้วครับนะฮะจับไปก่อนฮะจับไปเลยถึงไม่ได้โดนตัวใหญ่ก็จับก่อนจะได้รู้สำนึกนะครับว่าการเปิดบัญชีม้าเนี่ย นะมันทำให้เดือดร้อนต่อคนทั่วประเทศแค่ไหนนะครับที่มีมิจฉาชีพเนี่ยแล้วไปหลอกให้โอนเงินแบบเนี้ย เห็นไหมต้องระวังนะครับพี่ๆทุกคนนะฮะสินเชื่อทุกๆสินเชื่อนะครับที่อยู่ในแพลตฟอร์มนะครับหลายๆแพลตฟอร์มเลยนะฮะเป็นตารางแบบเนี้ยคือผมต้องบอกว่า ไม่ใช่ว่าชื่อบริษัทนั้นๆจะเป็นพวกมิจฉาชีพไม่ใช่นะฮะแต่ว่ามิจฉาชีพเนี่ยแอบอ้างชื่อ แอบอ้างชื่อนะครับนะเพื่อหลอกให้เนี่ยพวกเราเนี่ยนะเข้าไปสมัครสินเชื่อ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับที่จะกู้ได้แบบเออเป็นเงินก้อนหลักหมื่นนี่ นะฮะ ต้องวิเคราะห์ดีๆนะครับตอนนี้มันอันตรายไปหมดแล้วสินเชื่อใน Facebook อ่ะผมบอกให้เลยนะฮะนี่ก็ในตตก็เยอะ นะโหลดกันเข้าไป พอโหลดไปโหลดมาเอาไปคุยกันทางไลน์โดนโอนเงินก่อนอีก ระวังไว้หน่อยฮะผมเสียดายเงินเนี่ยไอ้โดนแบบเนี้ยโมโหมากนะฮะถ้าแอปเนี่ยมีการโอนเงินไปโอนกันมาเนี่ยยังไม่ยังไม่หนักเท่าไอ้เนี่ยแต่ไอ้เนี่ยเนี่ย โดนโอนไปก่อนเนี่ยโอ้โหเสีย self นะครับและน่าโมโหน่าเจ็บใจด้วยถ้าทางเจ้าหน้าที่ไม่ทำอะไรเลยกับไอ้พวกนี้